มาแล้วจ้า มาแล้ว FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง ชาวราศีกันย์ในเดือนตุลาคม แม่สาวทรงเสน่ห์ราศีกันย์ พ่อหนุ่มกันย์ที่โดดเดี่ยวและเดียวดาย ชอบอยู่คนเดียว คุณในเดือนนี้ คุณจะต้องทำงานเหนื่อยแต่ได้เงินน้อย ทั้งที่เป็นเดือนการเงินของคุณเลยนะ มันเกิดจากอะไร นะมันเกิดจาก ดาวอาทิตย์ ที่ในภพวินาศเนี่ย มีลักษณะ เป็นนิจใน เดือนตุลาคมนี้เขาเรียกพลังมันหายนิดมันว่าอ่อนด้อยถอยหนีพลังมันหายเนาะ ดาว จันทร์ที่อยู่ในภพลาภะจรมาที่กระดุมพระนี่คุณมีลาภก้อนโต คุณจะได้ลาภจาก คนรักคู่ครองหรือเพื่อนสนิทมิตรสหายเพื่อนสนิทนะใช้คำว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคุณจะได้แบบว่า ผลประโยชน์มันจะเป็นเรื่องของการได้ผลประโยชน์ผลตอบแทนเงินแบ่ง ที่เขาแบ่งมาให้คุณนะ มีโชคลาภทางการเงินงานต่างประเทศขายของเก่าก็รุ่งนะคะ เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่มีเสน่ห์มีเพื่อนเยอะมีแต่คนเรียกหามีแต่คนฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลมาหน่อยสิอะไรแบบเนี้ยโชคดีในการทำงานก้าวหน้าได้ด้วยตนเองคุณมีความสามารถมีเสน่ห์มีคุณธรรมดีดังนั้นถ้าช่วงนี้เป็นช่วงที่ลุยงานบ้างานก็จะถือว่าถูกกับตัวดวง ของชาวราศีกันเป็นอย่างยิ่งนะคะต้องระวังเรื่องสายตา มีบางคนอาจจะต้องถึงเวลาตัดแว่นนะหรือไปใส่คอนแทคเลนส์หรือไม่ก็ จะ อยากบอกว่าให้แก้เคล็ดโดยการไปหาหมอตาไปตรวจสุขภาพตาหน่อยนะเพราะว่าดาวอาทิตย์ มันเสียเนี่ยอาทิตย์มันถึงแสงสว่างหมายถึงดวงตาหมายถึง ความเจริญรุ่งโรจน์เนี่ย มันอยู่ในตำแหน่งที่ อ่อนด้อยถอยหนีเล็กๆแต่ไม่ถึงกับเสียหายมากนะแต่เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่ว่า จะเกิดขึ้นในเรื่องอย่างใดก็ตามนะในขณะเดียวกันนะ มีเพื่อน มาชวน ไปนู่นไปนี่ก็จริงอยู่แต่จะเป็นช่วงที่คุณ เลือกที่จะไปคุณไม่ได้ไปทุกกลุ่มนะคุณเป็นคนที่แบบว่า คือติดหน่อยๆอะชาวราศีกันเนี่ยอยากไปกับก๊วนไหนก็ไปไม่อยากไปก็จะหาเรื่องกระล้องกระแล้งไปเรื่อยอันนี้คือชาวกันนี่เป็นลักษณะของเขาอยู่แล้วเขาเป็นคนชอบอยู่คนเดียวได้มีความสุขอยู่กับพืชสวนไร่นาอะไรต่ออะไรเนี่ย มัน มันได้หมดนะแต่มีอันนึงที่อาจจะต้องระวังคือ ดาวศุกร์ ที่เป็นปรลเกษตรในวันที่16ตุลาคมช่วงนี้ความรักความสมหวัง ความเสน่หาต่างๆมันก็อาจจะปูปูปะปะเนาะปูปะปะหูตาเสียหูตาฝ้าฟาง คนโสดจะรักใครก็เลือกดูดีๆเนาะเดือนนี้ ไอ้อย่างอื่นนะไม่ต้องพูดถึงเสน่ห์มีก็จริงอยู่แต่บางที บางคนเนี่ยมันมาหลอกก็มี นะดาวศุกร์ที่มี ลักษณะเป็นประเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องไม่จริงจังไม่จริงใจมาจริงโจ้หลอกล่อบางทีเขาอยากได้เราแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ชั่วคืนรักชั่วคืนก็ได้ยินไหมเพลงรักชั่วคืนชอบอะไรนะ เพลงนี้เราชอบมากเลย เป็นเพลงของผู้ชายจำไม่ได้แล้วเป็นคนชื่อจำชื่อเพลงไม่เคยได้เลยกลุ้มใจมากอยากจะร้องให้ฟังจังเลยสำหรับชาวราศีกันนะดังนั้นเดือนนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เพียงแต่ต้องระวัง เรื่อง การ ถูกหลอกล่อให้หลงรักหรือ การเจ็บตา การมองสิ่งใดผิดๆการ มองคนผิด อันนี้สำคัญนะมองคนผิดนี่นะโหหรือเหมือนกับว่าถ้าเลือกคู่ผิดคิดจนไม่ใช่เขาตายนะคิดเราตาย <laughs> อะไรเงี้ยอะไรแบบเนี้ยดังนั้นก็คือ ชาวกัน โดยรวมนะกันกับสิงห์เนี่ยเขาคล้ายกันเขาอยู่ได้ มึงจะทุกข์จะร้อนจะหาจะเหวจะบ้าจะบอเท่าไหร่กูก็ทนได้ สามารถต้องใช้คำพูดนี้เลยนะรอดตายมาหลายเรื่องแล้วอีนี่เนี่ยจิ๊บจิ๊บสบายมากเขาเรียกอะไร ยุงกัดเขาควายยังไงก็ไม่สะเทือนนะคะ แล้วก็อยากจะบอกชาวกันว่าใครที่พบกับ เหตุเพศภัยเรื่องอุทกภัยน้ำท่วมนะไม่ว่าจะต่างจังหวัดหรือกรุงเทพก็ขอให้รอดปลอดภัยนะคะอวยพรให้โชคดีมีชัยดูแลสุขภาพน้ำท่วมต้องระวังเรื่องมือสกปรกแล้วไปขยี้ตาเห็นไหมมันมีเหตุและมีผลของมันนะนั้นระวังเรื่องดวงตาให้มากๆดวงตาเนี่ยมันมี อยู่แค่คู่เดียวรักษาก็ยากเป็นอะไรขึ้นมาก็วุ่นวายนะ เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นและอีกอย่างนึงคือเรื่องชื่อเสียงชาวกันช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวก็ดีอย่างที่บอกว่าเป็นช่วงที่คุณระมัดระวังตัวหน่อยก็ดีเพราะว่า ชื่อเสียงมันอาจจะมีคนเอาไปนินทาน้อยๆเล็กๆแต่อย่างที่บอกอะยุงกัดเขาควายไม่สะเทือนค่ะกันนี่เขามีภูมิคุ้มกันสูง ใช่ไหมถูกไหม โอเคขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย